สนับสนุนโดย โออิชิบุฟเฟ่ คาชายเอนจินทรีทเมนต์สารเคลือบเครื่องยนต์จากคาชาย
สวัสดีครับได้เวลาของข่าวนอกลู่นะครับนอกลู่ข่าวแรกเดินทางไปที่อำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดครับคุณวีรวัฒน์ชื่นวาริน พร้อมด้วยภริยาครับคุณนิพาพรชื่นวาริน เดินทางไปเป็นประธานในการทำพิธีลงแขกดำนาครับ เขาบอกว่าเดี๋ยวนี้นี่ลูกจ้างทำนาดำนานั้นหายากครับค่าแรงก็แพง วันหนึ่งตั้งสามร้อยห้าสิบบาทถึงสี่ร้อยบาท ท่านผู้ว่าก็เลยมีนโยบายครับให้ทุกคนช่วยกันร่วมกันลงแขกดำนาไม่ต้องจ่ายสตางค์ครับออกแต่แรงเท่านั้น ไปถึงแล้วท่านผู้ว่าก็ต้องดำนาด้วยตัวเองครับ ดูนะครับสวมรองเท้าบูทกันน้ำกันโรคฉี่หนูภริยาท่านผู้ว่าครับก็ถอดแหวนถอดนาฬิกาก่อนครับเดี๋ยวดำนาแล้วเผลอๆนั้นหลุดได้ครับ เนี่ยครับลงไปดำนาแล้ว ดำไปได้สักพักหนึ่งท่านผู้ว่าบ่นว่าแหมมันปวดหลังจริงๆ เกิดมาเป็นผู้ว่าครับไม่ได้เกิดมาดำนา และมีคนเชียร์ครับว่าในนานั้นมีกบด้วยท่านผู้ว่าต้องจับกบด้วยครับ ดูครับจับกบแล้วส่งให้ผู้ว่าผู้ว่าไม่เคยจับกบใช้ฝ่ามือรับที่ท้องกบครับพอจับแบบนี้ขากบก็เป็นอิสระถีบแขนผู้ว่าครับดูครับ ทั้งเกลียดทั้งกลัวทั้งขยะแขยงดูหน้าท่านผู้ว่าก็คงจะทราบครับ เนี่ยครับปล่อยดีกว่าครับไม่ไหวแล้วปล่อยกบครับ เจ้าหน้าที่ต้องจับมาให้อีกทีหนึ่งครับแล้วคราวนี้จับถูกครับจับด้านหลังของกบก็รวบโคนขาคราวนี้กบก็อยู่มือสิครับ
เจ้าก็จับให้เลยที่ล่ะ ก็จับตรงคอมันก็จับตรงคอก็จับตรงคอมันครับ
จับกบนั้นดูเหมือนง่ายแต่ถ้าหากว่าจับไม่เป็นก็จับลำบากเหมือนกันนะครับ นอกลู่ต่อมาไปที่จังหวัดเลยครับไปดูการซ้อมแผนรับมือถ้าหากว่าไฟไหม้โรงพยาบาล ดูนะครับทั้งควันทั้งไฟนั้นของจริงหมดนะครับ เนี่ยครับ ผู้ป่วยในเปลที่หามกันอยู่นั่น นั่นคือการซ้อมทั้งสิ้นครับเนี่ยครับผู้คนมาดูมากมาย ด้วยความสนใจนะครับ และผู้ป่วยคนนี้ล่ะมาซ้อมด้วยหรือเปล่าคำตอบก็คือไม่ใช่ครับ นี่คือผู้ป่วยจริงครับ หนูน้อยกันตพงศ์บุญพรหมครับมาให้น้ำเกลืออยู่ที่นี่พอทราบข่าวว่ามีการซ้อมบอกแม่ว่าหนูอยากดูแม่ก็จัดให้ครับ ลงจากเตียงครับมาชั้นล่างแล้วมายืนดูอย่างเงี้ยครับแม่ก็ถือขวดน้ำเกลือให้ ดูได้สักพักหนึ่งแม่บอกว่าขึ้นห้องเถอะลูกเดี๋ยวหมอว่าเอา ลูกก็ต้องฟังแม่สิครับ กลับไปที่เตียงผู้ป่วยอีกครั้งหนึ่ง ส่งท้ายไปที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับไปดูงานตอบแทนลูกค้าของบริษัทที่ขายผลิตภัณฑ์เมล็ดพันธุ์พืชนะครับ เนี่ยครับที่เพชรบูรณ์เขาทรายแกเล็กซี่บ้านเกิดครับได้รับการทาบทามให้ไปร่วมงาน แม่งานนี้ถูกใจมากเลยครับอยู่ท่ามกลางสาวๆดูแววตาวิบวับจริงๆครับดูครับเขาทราย หลังจากนั้นครับเข้าห้องงานครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดครับคุณสุชาติราชดุษฎีครับมาเป็นประธานลั่นฆ้องชัย ไม้ตีฆ้องใช้ฝักข้าวโพดครับเนี่ยครับเพราะว่างานนี้เป็นงานของผู้ขายเมล็ดพันธุ์พืช เขาทรายก็ตีฆ้องด้วยครับไม่ใช้ฝักข้าวโพดครับ ซ้ายทะลวงไส้ครับต้องใช้ซ้ายทะลวงฆ้องสิครับแบบนี้ดูครับ แม่แต่ต่อยเบาครับกลัวเจ็บครับ ไม่ใช่ข้อเจ็บนะครับข้อมือจะหักเอาสิครับเนี่ยครับ เสร็จแล้วครับใช้งานเขาทรายต่อร้องเพลงครับ โอ้โหงานถนัดอีกเหมือนกันครับ ออกอัลบั้มมาแล้วครับและมีสาวเต้นข้างๆด้วย ถูกใจจริงๆครับ ไม่ให้ค่าตัวก็แทบจะมาแล้วนะครับเนี่ยอยู่ท่ามกลางสาวๆระวังงานเข้ารอบสองก็แล้วกัน พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับข่าวนอกลู่